วันนี้มีเซอร์ไพรส์เพื่อนๆทุกคนเว้ย เอาให้ดู
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำกลางหมู่บ้านแล้วนะทุกคนบรรยากาศดีมากๆ จะมีรายล้อมด้วยรีสอร์ทเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันเพลินมาก วันนี้ต้องเอาให้คุ้มค่าเช่าชุด 350 บาท
พามาบุก ไร่ชา ที่แม่ฮ่องสอนนะบ้านรักไทย
ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้อากาศกำลังดีจนหัวใจเรียกร้องให้ออกเดินทางอีกครั้ง เห็นพี่แบงค์ได้ออกไปเจอที่สวยๆกับลุงดี งานนี้เอิงเลยขอตามไปจอยด้วยสักหน่อยค่ะ ปลายทางของเราคือบ้านรักไทย หมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ต้องใช้เวลาจากกรุงเทพกว่า 12 ชั่วโมง และต้องผ่านกว่า 4,000 โค้งกว่าจะไปถึง เส้นทางคดโค้งไปตามขุนเขา และช่วงถนนเหมือนจะพาเราเข้าใกล้ธรรมชาติทีละนิด งานนี้ลุงดีเจอศึกหนักแน่นอนค่ะ ขึ้นเขาลงห้วยเหมือนจะไม่สิ้นสุด แต่ทุกโค้งมีรอยยิ้มรออยู่เสมอ ตามมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะเพื่อนๆ
ส่วนที่3ของการเดินทางนะครับ ดูที่แบงค์มาเมื่อคืนจะให้ดูเนี่ยสิ่งที่ตัวเองเดินทางมาเมื่อคืนแบบเปลี่ยวๆไม่มีรถไม่มีอะไรเลยนะทุกคน หลังจากที่ลุงดีพาชมทะเลหมอกสุดอลังการที่ดอยฟ้างามจนเต็มอิ่มกับเรื่องราวค่ำที่ไหนนอนที่นั่นเพื่อนๆครับก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่อนะครับหมุดหมายที่สำคัญที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเริ่มคือการไปสักการะเจดีย์ลอยฟ้าหรือองค์เจดีย์สีขาวบริสุทธิ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูงเสียดฟ้าที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเราขับรถออกมาจากดอยฟ้างามประมาณ20 กิโลเมตรก็ถึงจุดหมายปลายทางจอดลุงดีพักเครื่องไว้ตรงนี้ด้านล่างนะฮะที่นี่ไม่อนุญาตให้ใช้รถส่วนตัวนักท่องเที่ยวทุกคนต้องเปลี่ยนรถใช้บริการรถสองแถวของชาวบ้านที่จัดเตรียมไว้เท่านั้นนะครับ เราขึ้นรถ สองแถวมาแล้วนะฮะทุกคน ขึ้นพระธาตุเจดีย์ลอยฟ้าต้องมาต่อรถที่นี่นะทุกคน ค่าบริการ120 บาท มีคนละขับให้ด้วย <laughs> อย่างซิ่ง ขับไม่ไกลนะฮะมาจากดอยฟ้างาม ข้างบนนี้น่าจะเป็นเจดีย์แล้วเห็นไกลๆเลยสวยมาก
แบบแทนที่เราจะไปที่ที่พักใช่ไหมป้า ขึ้นไปอ่ะทดเทียบ
จะพาไปชม พระธาตุเจดีย์ลอยฟ้าที่นี่สวยเนาะใครมาลำปางก็ต้องมาสักการะพระธาตุที่นี่ ทางเดินขึ้นนะอีกประมาณ850 เมตร แต่น่าจะชันอยู่มั้งเนี่ย <laughs> ไม่เคยมาเหมือนกันวันนี้เป็นวันแห่งการ ขึ้นเขาของแบงค์เลยนะทุกคน <laughs> เมื่อเช้า ก็ขึ้นเขาเราก็เดินทางมาถึงทางขึ้นแล้วนะฮะทุกคนจะมีอยู่ทั้งหมด15จุดหลักๆนะก็จะแบ่งนี่แหละตามเส้นทาง บันไดศาลานู่นนี่นั่นพักจนถึงยอดนะฮะ เอาอีกแล้วทางชันอีกแล้ว เอาจริงๆนะตรงเนี้ย ใครไม่พร้อมจะมา แต่ถ้าใครศรัทธามาได้ ทางเอาเรื่องเลย แต่ดีที่เป็นทางบันไดเหล็กเพื่อนทุกคน เดินค่อนข้างง่ายหน่อย มาถึงเราก็มาเจอกับ จุดชมวิวแรกแล้วโอ้ยสวยงามเลยเนี่ยตรงเนี้ย ทุ่งนากำลังเขียวขจีเลยเพื่อนๆทุกคนเรามาก็จะได้เห็นกับวิวบรรยากาศพาโนรามาสวยๆแบบนี้ด้านหลังก็จะเป็นภูเขา เฮ้ยสวยงามมากๆตรงนี้ ไปลุยกันต่อ ตรงนี้ก็จะมีทางบันไดสวยๆให้เราได้ เดินข้ามมาชมวิวกันนะทุกคน ตอนนี้แบงก์ก็เดินทางขึ้นมาถึงยอดเจดีย์ลอยฟ้าแล้วนะครับทุกคน เราก็จะเห็นยอดเจดีย์เนี่ย เรียงรายกันอยู่บนยอดเขายอดเขายอดเขานะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเห็นบอกว่าที่นี่นะครับเป็นยอดเจดีย์สร้างกันมาประมาณ10กว่าปีนะถึงจะเสร็จเพื่อนๆทุกคนแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เขตอุทยานนะฮะสำหรับใครที่จะบินโดรนก็ ต้องเตรียมใบขึ้นทะเบียนโดรนแล้วก็ใบขับขี่นะฮะมาแจ้งเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็สามารถที่จะขึ้นโดรนได้เลยเมื่อกี้แบงก์ก็ขึ้นไปเก็บภาพมุมสูงมานะครับ สวยงามมากๆทุกคนด้วยความศรัทธาเท่านั้นนะครับที่นำแบงค์ได้มาสักการะองค์พระธาตุเจดีย์ลอยฟ้า วัดเจดีย์ลอยฟ้าที่จังหวัดลำปางหรือเรียกกันอีกชื่อว่าวัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นจุด Unseen Thailand ที่สวยงามและน่าทึ่งมากๆนะครับทุกคนด้วยความที่มีเจดีย์สีขาวขนาดเล็กที่ตั้งอยู่บนยอดดอยเขาสูงชันหลายๆลูกทำให้มองดูคล้ายๆเจดีย์ที่กำลังลอยอยู่บนฟ้าเหนือเมฆหมอก สถานีต่อไปแบงก์ก็จะเดินทางเข้าสู่เชียงใหม่ปลายทางคือแม่ฮ่องสอนปาย แล้วก็อมก๋อย
สวัสดีครับอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังครับ
อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเนี่ย มันปิดกี่โมงครับพี่ผมตอนนี้ผมกำลังจะเข้าเชียงใหม่อะครับ
เปิดเข้าได้ตลอดครับ
ขี่เข้าไปกางเต็นท์ได้เลยใช่ไหมครับผม
อ๋อไปติดต่อได้ที่ศูนย์เต็นท์เลยครับจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นอ๋อเข้าได้ตลอดครับ
เข้าได้ตลอดเนาะโอเคครับขอบพระคุณมากครับโอเคเดี๋ยวเราจะ เดินทางมุ่งหน้าสู่ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะเพื่อนๆ ตอนนี้ลุงดีเลยขุนตาลมานะครับกำลังเข้าเชียงใหม่ น้ำดัน ตามสูตร และแล้วปัญหาเดิมๆก็เกิดขึ้นเมื่อลุงดีมีอาการเก่าๆเริ่มกลับมา จุดหมายปลายทางที่คดเคี้ยวขึ้นเขาไปยังอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ด้วยรถเก่าๆคันเดียวยามค่ำคืน กลัวจะไม่ไหวนะครับ แบงก์ก็เลยตัดสินใจนอนที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก่อนสักหนึ่งคืน แบงก์ก็เดินทางมุ่งหน้าจากเชียงใหม่นะครับ เข้ามาที่อำเภอปาย หมุดหมายปลายทางเราคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ เราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านรักไทย วันนี้มีเซอร์ไพรส์เพื่อนๆทุกคนเว้ย เอาให้ดู
สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็ตามมาจนได้นะคะ
<laughs>
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะทุกคน สถานที่ต่อไปที่เราจะมุ่งหน้าไปก็คือที่หมู่บ้านรักไทย หมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าสวยเป็นอันดับที่ 34 ของโลกเลยนะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าหมู่บ้านในไทยอ่ะจะติดอันดับโลกที่สวยที่สุดด้วย เราจะพาไปดูอัปเดตกันว่าปี 2025 ช่วง Q4 ตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยที่หมู่บ้านรักไทยบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนต้องอยากจะมาที่นี่แน่ๆนะคะ แล้วก็หลังจากหมู่บ้านรักไทยก็จะพาเพื่อนๆไปกินอาหารท้องถิ่นแน่นอน ต้องมาร้านนี้เด็ดมาก เด็ดที่สุดในปายแล้วที่เคยกินมา จะมาแวะพักที่ปายอีกหนึ่งคืนนะคะ ก็ไปดูกันว่ากิจกรรมการท่องเที่ยว Road Trip ของเราภาคเหนือครั้งนี้ อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้อำเภอปายอะค่ะ ก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องมีชาวต่างชาติ ชนชาติหนึ่งแล้วกันเขามาปักหลักอยู่ที่ไทยโดยใช้นอมินี เราก็อยากไปดูให้เห็นกับตาว่าเอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่าแล้วปายจะยังน่าเที่ยวเหมือนเดิมหรือเปล่านะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกัน
ขึ้นยาวๆขึ้นยาวๆ
ยังไม่ทันถึงปางมะผ้าลุงดีก็อาการร่อแร่จนต้องพักยกไว้ที่ปายก่อน ดีที่มีรถอีกคันคอยช่วยเสริมกำลังจากปายมุ่งหน้าสู่บ้านรักไทย เส้นทางที่สวยราวกับภาพวาด ข้างทางเต็มไปด้วยหมอกจางที่ลอยคลอเคลียกับยอดไม้ เราผ่านโค้งที่สลับซับซ้อนขึ้นลงไม่มีสิ้นสุด แวะจุดชมวิวข้างทางบ้าง จอดหาอะไรทานบ้างไม่มีเบื่อเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงปลายทางที่หมู่บ้านรักไทยค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านริมหมอกรักไทยจาตาแล้วนะคะทุกคนห้องพักเราจองไว้2ห้องติดกันนะคะ จะพามา room tour นี่ก็คือห้อง เป็นเตียงไซส์ใหญ่อยู่นะ นอนได้3คนยังได้แล้วจริงๆ แล้วก็จะมีโต๊ะตรงนี้ให้ มีทีวีถังขยะนะคะ มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็อันนี้เป็น wireless charge เหรอ เหมือนเป็น wireless charge เลยนะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็จะพามาดูวิวข้างนอก ทุกคน เฮ้ย เปิดไงอะ นี่ เป็นวิวแบบนี้ แล้วคืนนี้เราก็จะไป ล่องเรือนี้กันนะทุกคน ล่องเรือก็คือที่นี่มีบริการล่องเรือให้ฟรีนะคะ ตามรอบที่เขาให้บริการ วันนี้เราก็จองไว้ตอน สองทุ่มสี่สิบ เอ้ย สองทุ่มยี่สิบ ก็เดี๋ยวคืนนี้พาไปดูว่าบรรยากาศรอบๆจะเป็นยังไงเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านหมูกระทะ ซึ่งที่หมู่บ้านรักไทยมีร้านหมูกระทะ ร้านหม่าล่าเยอะมากๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลย กินหมูกระทะแล้วก็ดูวิวโดยรอบ สวยมาก ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าเรือเริ่มจะเยอะแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถไปล่องเรือตรงนั้นได้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปล่องเรือเหมือนกัน
พาน้องเอิงนะฮะเดินทางมาถึงหมู่บ้านรักไทยละ พาสาวๆมา เปลี่ยนชุด
ขายให้คุ้มนะ350
ค่าชุดเท่าไหร่
350เนี่ยในร้านก็จะมี
ครับ
ชุดให้เช่าให้เลือก เยอะมาก ส่วนอันนี้เป็นสไตล์อะไรไม่รู้ ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
นี่เป็นนางพญาเลยอะ นี่เป็นจีนห่อกันนี่หว่าพวกนี้
ไม่รู้ตัวใหญ่อะ อันนี้ราคา350ก็จะมี accessory ให้เลือกเริ่มต้นตั้งแต่100บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 100จะเป็นกี่เพ้าค่ะ
มีหลายราคา อ๋อ100เป็นกี่เพ้า เลือกเครื่องหัวได้แล้วก็จะมีทำผมให้ด้วย นี่เดี๋ยวเรารอคิวทำผมแป๊บนึง
อันนี้มันฮองเฮานี่หว่า เดี๋ยวแบงก์ก็จะอยู่ในธีมตือป้วยไก่ อูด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 
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านรักไทยแล้วนะทุกคนมาในสไตล์จีนมากๆ เหมือนคนทุกที่แล้วยกเว้นคนไทย ก็แต่งตัวชุดนี้อยู่ในราคา 350 บาทนะคะ ก็คือรวมทำผมมาแล้วหน้าไม่ได้แต่งเพราะว่าเอิงแต่งเอง จริงๆเขาก็จะมีบริการแต่งหน้าให้ด้วย วันนี้เราก็จะมาเสพบรรยากาศของบ้านรักไทยกัน ตอนนี้อากาศเย็นนะ เย็นมาก แล้วเขาบอกว่าช่วงเนี้ยตอนเช้าอ่ะเริ่มมีหมอกแล้วด้วย ราคาของเรือที่เรานั่งนี้นะคะ ก็รวมในค่าที่พักแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องพายไปตรงกลางนู้น เพื่อนๆเห็นตรงนู้นไหม มีเรือหลายๆลำอยู่ตรงนู้นเลย จะพาไปดูบรรยากาศกัน
ลุงดีก็ไม่ได้มาด้วยนะฮะสำหรับทริปนี้เราจอดไว้ที่ปายเกิดปัญหานิดหน่อยฮะลุงดีก็เลย ตัดสินใจว่ามากับรถเพื่อนดีกว่า จะได้เดินทางกัน
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วก็ง่ายด้วยเนาะ
ใช่ เพราะว่าจากปายมาที่บ้านรักไทยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันพอสมควร
นาน
2-3 ชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้ ใช่ใช่ใช่
เพราะทางขึ้นเขาลงเขาตลอด
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดพอมาถึงแล้วอะเพื่อนๆก็จะได้เจอกับบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
ใช่
นี่ฮาว นี่ฮาว ถ้าไม่รู้เรื่องแล้วพูดว่าอะไรนะ ฉันฟังคุณไม่รู้เรื่องเลย
นาว นาวฮี
นะ <laughs> อันนั้นไม่ใช่ละ
เอาเหรอ ยังไงบ้างน้องก้อยมาครั้งนี้ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ แต่เหนื่อยนะ หมายถึงว่านั่งรถอะเหนื่อย ขับรถก็เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม ชั่วโมง
โค้งก็เยอะ16ป่ะ
10 กว่า
มากกว่า16อ่ะ
อืม
อืม
บรรยากาศเป็นไงบ้างที่นี่
ดีดี
ดีๆนะโอเคนะหนาวเลยนะ
ใช่อากาศดี เนาะ
เริ่มหนาวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูตอนเช้าทะเลหมอก
งั้นน้องต้น
ช่วยกันทำมาหากินเวอร์
ขับรถที่นี่
หนาว ขับรถสบายๆทางตรงขับง่าย ทางตรงขับง่ายขับได้ประมาณ100 200
กี่ชั่วโมงขับรถต้นตั้งแต่กรุงเทพมา
กรุงเทพทุ่มหนึ่ง ถึงเชียงใหม่ตี 4
อืม
แล้วก็ออกจากเชียงใหม่มานี่10 โมง
ถึง
ถึงนี่
6 โมง
6 โมง
<laughs> โคตรนาน
<laughs> ทางตรงอย่างเดียว
ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำกลางหมู่บ้านแล้วนะทุกคนบรรยากาศดีมากๆ จะมีรายล้อมด้วยรีสอร์ทเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันเพลินมาก วันนี้ต้องเอาให้คุ้มค่าเช่าชุด 350 บาท
เมื่อมาถึงบ้านรักไทยหมอกบางๆปกคลุมทั่วหมู่บ้านบรรยากาศเงียบสงบอากาศเย็นค่อนไปทางหนาวเลยค่ะเพื่อนๆปลายฝนต้นหนาวแบบนี้น้ำในทะเลสาบนิ่งสนิทสะท้อนภาพขุนเขาแล้วก็หมู่บ้านรวมไปถึงไร่ชาเขียวๆเต็มไปหมดเลยค่ะคืนนี้เรานอนค้างที่นี่กันก่อนจะสูดอากาศเย็นให้เต็มปอดก่อนจะเริ่มวันพรุ่งนี้ค่ะ
ลูกไหนนิ่ม
ร้านนู้นนี่ดูอันนี้ดูอันนี้ เนี่ยจานเดินทำไม ลูกไหนอบแห้ง
เราสรุปลูกไหน
หาให้หน่อย
เรื่อง ลูกไหนดอง
ตลกแหละ โอเควันนี้จะพาทุกคนมาคาเฟ่ที่บ้านรักไทย ซึ่งที่บ้านรักไทยนี่มีคาเฟ่เยอะมากๆนะทุกคน แล้วก็ที่นี่ก็คือวอเจียคาเฟ่อุ้ยมีดอกเดซี่น่ารักด้วย ข้างบนนี้สวยนะเห็นวิว บึงทั้งหมดเลย
และเช้าวันนี้นะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะไปจิบชาที่ร้านหวอเจีย เป็นร้านตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นที่สวยงามมากๆค่ะ เห็นว่าที่นี่มีที่พักด้วยนะคะ โดยรอบหมู่บ้านก็จะมีไร่ชาค่ะ เช้านี้ได้ชิมชากลิ่นหอมจากยอดอ่อนๆที่ชาวบ้านเก็บสดๆ พร้อมกับรอยยิ้มของเพื่อนๆความสนุกสนานของผู้คนที่นี่ เป็นเช้าที่เรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริงค่ะ
มาจิบชาเขียวกัน แล้วก็บรรยากาศดีมาก จะเห็นวิวหมู่บ้านทั้งหมดเลย
ใช่
เสียดายไม่ได้พักที่นี่เนาะ เพราะเขาไม่ได้รองรับแบบคนจำนวนเยอะ
แต่ช่วงนี้หมอกก็ยังไม่ลงนะเพื่อนๆทุกคน
ใช่เมื่อเช้าก็ยังไม่ค่อยมีหมอก
เมื่อเช้าก็ยังไม่เห็น แต่บรรยากาศโดยรวมก็รักไทยก็สวยจริง สวยสมคำล่ำลือจริงๆฮะ วันนี้ก็มานั่งทานชาเขียวชิวๆก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเดินทางมุ่งหน้าไปสู่
ไป
ปายแม่ฮ่องสอน แล้วก็ หลังจากที่เราชิลคาเฟ่เสร็จ เราจะพาไปไล่ชากัน
ใช่พอย
เป็นจุด ถ่ายรูปที่แบบใครมาก็ ต้อง
tourist spot ต้องไปที่นั่น
ใช่ ใครมาก็ต้องไปถ่ายรูปสัก1 2 3แชะ เขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เขาเป็นแมวจร
เอาแมวจรเหรอ
มาอยู่ที่นี่ แล้วใช่เป็นแมวจรแล้ว
จริงดิ เฮ้ยทำไมมันลายสวยจังอ่ะ
สีสวยเนาะอย่างกับโดเรมอน
อ๋อโจจิมอนปะจ๊ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
มีรับแขกทั้งวันแล้วเหนื่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่รีวายรักไทยเป็นอีกสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันนะ สไตล์ที่พักก็จะเป็นบ้านพักแบบนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนาะแล้วก็จะมีไร่ชาโดยรอบนะคะ มีพ็อปให้ด้วย <laughs> เหมือนจะมาเก็บชา ได้ปะ นี่ชาป่งยอดใหม่เยอะมาก ชาพวกนี้เราก็จะ เก็บทุกวัน มันจะได้มียอดขึ้นทุกวัน แล้วเราก็จะเอาไปตาก ตากแล้วก็เราก็จะมีชาประจำหมู่บ้านรักไทย ที่เกิดใครมาเที่ยวก็ซื้อกลับไปได้นี่ น่าเด็ดมากเลย เด็ดแล้วก็ ใส่ตะกร้า เด็ด แล้วก็ใส่ตะกร้า
ทุกคน พามาบุก ไล่ชา ที่แม่ฮ่องสอนนะครับบ้านรักไทย โอ้อากาศก็ไม่ร้อนมากนะ 11 โมงก็ยังเย็นๆอยู่ อากาศดี
โมงแล้วเหรอไปต้องรีบไป
ปะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะฮะเพื่อนๆทุกคน พามากิน ลาบที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับเพื่อนๆทุกคน เราบุกป่าฝ่าดงมาอีกแล้ว ร้านลาบอร่อยที่สุดในโลกนะฮะแบงค์มาครั้งนี้ครั้งที่ 3 แล้ว
จากบ้านรักไทยเรากลับมาที่ปายในช่วงสายๆ ที่แรกที่อยากจะให้ทุกคนมาลองคือร้านลาบอร่อยที่สุดในโลก ร้านเล็กๆ แต่ชื่อเสียงใหญ่ในใจของนักเดินทางทุกคน กลับมาครั้งนี้คนแน่นร้านเลยค่ะ แต่หมวดเดชเจ้าของร้านก็ยังต้อนรับด้วยรอยยิ้มเหมือนเดิม
มันมีหลายอย่าง10 กว่าตัวครับผม
อันนี้เหรอคะ
ที่เยอะๆก็คือน้ำผึ้งป่า มีรากกัญชา มีกล้วยน้ำว้า ปิ้งปิ้งจะสุกงอมแล้วนะครับแล้วนอกนั้นก็จะเป็นกำแพงเจ็ดชั้นสาวน้อยตกเตียงอะไรเยอะแยะมากมาย
โอ้ หลายขนาดมาก
หลายขนาด
อันนี้ยาดองยาดอง
เป็นยา
สูตรลุงเดชเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ไปเอา
เอา
เออดูหน้าหนูดิ
จะได้แก้ง่วง
มันไม่มีกลิ่นเหล้าอ่ะ
เออ
ไม่มี
มันออกหวานหวาน
ใช่ลอง
ใช่ แต่เมาลึก
หอมอ่ะ
หรอ
เป็นออเดิร์ฟนะฮะออเดิร์ฟของที่นี่ welcome drink ต้องชิมก่อนชิมให้มันรู้รสชาติก่อน ลอง ยาดองที่นี่นะ
อะไรอะ ลาบเนื้อ
ลาบ
วูบวาบแหละ ร้อนวูบวาบ
วันนี้เมนูที่สั่งก็จะมีย่างรวมแล้วก็อันนี้ลาบเนื้อนะคะถ้าเกิดว่าใครมาที่ปายก็อยากแนะนำร้านนี้นะมากินอาหารเหนือท้องถิ่นแบบแท้ๆกินกับลาบ
เนี่ยเหรอ
แต่อันนี้อร่อยดีว่ะ
อร่อย
อร่อยอันนี้อร่อย
ไปลองดิ
ลาบเนื้อดิบ มะแขวนดอง มันจะซ่าๆหน่อยปะเราชอบมากินร้านลาบอร่อยที่สุดในโลกนี่แหละของหมอเดชอร่อยมาก
หอมอร่อยมาก เอ็นแก้ว เอ็นแก้วจิ้มน้ำพริกค่ะ ร้านนี้มาต้องสั่งเอ็นแก้ว นี่คือลาบหมูลาบเมียงแบบถูกต้อง อร่อย
เมนูที่ต้องห้าม
อร่อยมาก
นี่น้องเมย์ยกโป้ให้เลย
พลาดของร้านนี้นะคะคือลาบเนื้อพริกลาบสูตรเฉพาะของทางร้าน แกงอ่อมน้ำพริกข่า และแคบหมูติดมันที่กินแล้วติดใจทุกคนแน่นอนค่ะ เรียกว่าอร่อยจนลืมถ่ายรูปกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปายแคนยอนแล้วนะคะ หรือว่ากองแลนนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากจะแนะนำให้ทุกคน ถ้าเกิดได้มาเที่ยวที่ปายมาชมพระอาทิตย์ตกที่นี่นะ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 5:37 นาทีแต่พยากรณ์วันนี้ก็คือพระอาทิตย์จะตกประมาณช่วง 6 โมงนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่า <laughs> ตกฝั่งไหนไม่รู้ยังหามุมไม่เจอเลย เพราะตอนนี้มีเมฆบังอยู่ พาเพื่อนๆไปดูตอนนี้ชาวต่างชาติเยอะมากๆเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเขาชอบมากัน ก็มาดูวิวดูลักษณะของปายแคนยอน
พูดถึงเมืองปายในยามเย็นนะคะ ก็เหมือนเมืองในฝันเล็กๆค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติเดินเล่นกันดูแล้วครึกครื้นไม่น้อยเลยนะคะวันนี้ ถนนคนเดินเต็มไปด้วยกลิ่นอาหาร เครื่องประดับทำมือ แล้วก็เสียงหัวเราะ ค่ำคืนที่ปายไม่จำเป็นต้องมีแสงสีเสียงระยิบระยับมากมายค่ะ แต่ก็มีความอบอุ่นจากผู้คนแล้วก็เสียงกีตาร์จากมุมถนน แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะที่จะทำให้เราหลงรักที่นี่อีกครั้ง
ข้าวซอยก็ ร้านอยู่หน้าเซเว่น อร่อยมาก เหมือนกินข้าวซอยแห้งอะทุกคน แล้วก็นอกจากข้าวซอยใช่ไหม จะมียำขนมจีน มีเมี่ยงคำ แล้วก็ไข่ปลา ไข่ปลามันคือ signature ของอาหารเหนืออีกอย่างหนึ่งต้องมาลอง
เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอครับเพื่อนๆ น้องเอิงและเพื่อนๆก็ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านไปลุยงานกันแล้ว ส่วนแบงค์แล้วก็ลุงดีจะพักกันที่ป่าอีกหนึ่งคืนนะครับ หลังจากนั้นแบงค์จะเดินทางต่อไปยังอำเภออมก๋อย ไปดูน้ำตกที่สวยที่สุดในเชียงใหม่อีกหนึ่งที่ แบงค์ก็อยู่ที่ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ ตอนนี้เราได้มา ที่ตั้งแคมป์ใหม่ ตรงนี้ก็จะติดกับ ริมน้ำปายนะเพื่อนๆ ตรงนี้สามารถที่จะ กางเต็นท์ได้ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 6 ของการเดินทางขับ OffRoad เที่ยวภาคเหนือนะครับ ปายก็ยังคึกคักด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาตินะฮะที่นิยมมากันในช่วงนี้ แบงค์กะว่าจะเคลียร์ข้าวของทุกอย่างนะฮะเพราะว่า เดินทางมาหลายวันแล้วเสื้อผงเสื้อผ้าชุดชั้นในหมดแล้วไม่มีอะไรใส่แล้ว แล้วก็จะมา ซักผ้ากันที่นี่นะครับ มีตู้หยอดเหรียญก่อนที่เราจะเดินทางไปยังอำเภออมก๋อย ปัญหาลุงดีตอนนี้คือ เหมือนระบบน้ำไม่วนเลยทุกคน ด้วยความที่ลุงดีนะฮะระหว่างเดินทางมามีปัญหาเรื่องความร้อนทำให้แผนการเดินทางไปน้ำตกห้วยน้ำเย็นต้องหยุดลงทันทีเพื่อนๆทุกคน ลุงดีคงถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนกันยาวๆจริงๆจังๆแล้วเพื่อนๆโปรเจกต์ทำเครื่องทำเกียร์ใหม่หลังจากนี้ ถ้าลุงดีพร้อมเมื่อไหร่นะครับ เพื่อนๆคงได้เห็นลุงดีในเวอร์ชั่นใหม่แน่นอนครับ
การเดินทางครั้งนี้อาจจะเต็มไปด้วยโค้งนับพัน แต่ทุกโค้งก็คือความทรงจำที่สวยงามนะคะ จากกรุงเทพถึงแม่ฮ่องสอน จากหมอกหนาในบ้านรักไทยถึงค่ำคืนที่อบอุ่นในเมืองปาย ทุกช่วงคือเรื่องราวของผู้คนและธรรมชาติที่ยังรอให้เรากลับมาเยือนอีกครั้ง แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามการเดินทางของเราในครั้งต่อไปนะคะกับ Visitor Journey แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ